ไปอุบลราชธานีกินร้านไหนดีนะ เริ่มต้นกับร้านอาหารเช้าแบบชาวอุบล กับร้านเจ๊เนืองก๋วยจั๊บญวนโบราณ ก๋วยจั๊บเส้นหนานุ่มหนึบ น้ำซุปหอมๆ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ใส่กระดูกหมูชิ้นโตๆ หรือถ้าอยากสั่งพิเศษนะคะ ก็เพิ่มหมูยอไข่ต้มไข่ลวกก็ได้ค่ะ ปากหม้อ robot หรือปากหม้อหุ่นยนต์ อาจจะพอด้วยท่าทางของคุณน้าคนทำปากหม้อที่คล้ายๆหุ่นยนต์ก็เป็นได้ค่ะ เลยเป็นชื่อมาของร้าน เป็นอีกร้านที่ขึ้นชื่อของอุบล feel แบบมาอุบลต้องมาเช็คอินที่นี่สักครั้ง โมการลาบ เป็นร้านลาบที่ทำดีทำถึงทำอีสานมากๆ ได้ใจสาวอีสานอย่างเรา จะลาบก้อยต้มขมล้วนดีงาม นัวนัวแซ่บๆ สันติโภชนา ร้านข้าวต้มตัวตึงมิชลินไกด์หลายสมัย เป็นร้านรับแขกบ้านแขกเมืองเลยก็ว่าได้ อากาเว่ร้านอาหารเวียดนามตกแต่งเลิศ จากจานอาหารธรรมดาธรรมดาดู classy หรูหราขึ้นเยอะเลย อาหารรสชาติดีมากเลยค่ะ